ครับพี่น้อง ประวัติศาสตร์จะต้องบันทึกไว้ว่า เข็มต้นที่ร้อยสี่สิบห้า ของที่ดินสี่ไร่หนึ่งงานก็คือตรงนี้นะครับ กำลังกำลังจะกดลงนะครับ อ่ากำลังจะกดลง ที่ดิน สามสี่ไร่ขาดหนึ่งงานกำลังจะกดลง ส่วนรถถมดินจะเข้ามาเรื่อยๆแล้วเข้ามาเยอะเลยนะครับ เข้ามาเยอะเลยอ่าพี่น้องดูนะครับทุกท่านดูนะครับนี่ ดูรถเต็มไปหมดเลยเพราะว่า อ่าด้วยศักยภาพ ของงานมันพร้อมพร้อมหมดทุกอย่าง ทุกอย่างก็ตามมาอ่า อ่าพี่น้องครับถ้าพร้อมหมดทุกอย่างทุกอย่างก็จะตามมาพี่น้องครับ ผมจะปล่อยให้ คลิป กดเข็มต้นสุดท้าย ให้จบ เลยนะครับอ่า พี่น้องดูกดเข็มด้วยดูรถด้วยนะครับมันเยอะ อ่าพี่น้องดูรถวิ่งมา บ่ายสามโมงกว่า นี่ยังยังยังไม่เท่าไหร่นะถ้าช่วงเร่งด่วน ชั่วโมงเร่งด่วนหมายถึงตอนสี่โมงครึ่งถึงห้าโมงนี่ หรือตอนเจ็ดโมงครึ่งตอนเช้านี่โหไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องรถติดเลย <laughs> คนกดเข็มต้องเขย่าเขย่าไม่งั้น มันจะไม่ลง เนี่ยข้างง่ายนะก่อนหน้านั้นโอ้ข้างล่างมันเป็นหินเป็นอะไรต่างมันกดยากมากเลย ต้นเข็มสุดท้ายจริงๆร้อยสี่สิบห้าต้นมาจบต้นตรงนี้แหละครับ <laughs> ถ้ารู้ก่อนก็มากดตรงนี้ที่วันแรกก็จะได้จะได้เสร็จเลย <laughs> พี่น้องครับ โอเค เรื่องเข็มกดเรียบร้อยแล้ว ประเดี๋ยว Toy Kuwan จะขออนุญาต ไปถ่ายคลิปที่ดินนะครับ ที่ถมตอนนี้ถมไปแล้วเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับถมไปแล้วเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ อ่าเข้าใจว่า เข้าใจว่าพรุ่งนี้น่าจะเสร็จหมด ดูมันตอกไม่ลงอ่ะอ๋อดูครับนี่ อ่าพี่น้องครับตาม Toy Kuwan มานะครับ อ่าเรื่องเรื่องดินจบแล้ว เรื่องเข็มจบแล้วต่อไปเรื่องดิน ผมดินต่อเดี๋ยว Toy Kuwan จะถ่ายให้ดูนะครับ พี่น้องครับ Toy Kuwan ชอบ ชอบคลุกคลีกับเครื่องจักรดู อุ้ยดูคุกคีกับเครื่องจักร โน่นนะครับแมคโครแมคโครเอาลุยกันเต็มที่เลยเอามา ส่วนที่ผมเสร็จ ประมาณแปด แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับนี่อ่า ท้ายๆนี้ รถแทรกเตอร์ปาดอย่างเรียบเลย รออย่างเดียวคือ รอยิงระดับ แล้วก็รอรถ รถบดสิบตัน ก็จะมาที่นี่แหละครับ เพื่อบดให้มันแน่น ตามที่เราสัญญากันไว้พี่น้องดูนะครับ อ่า โอ้โหพอมันไถเรียบแล้วสวยไหม <laughs> ผมคิดถึงสุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนาม แห่งประเทศไทยจังหวัดสระบุรีเลยครับนี่ ฟอร์จูเนอร์คูชีพแต่กูวันนี่ <laughs> ดู เห็นแล้วคิดถึงสุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทยจังหวัดสระบุรีเลย <laughs> พี่น้องครับ Toy Kuwan โชคดีมากเลย ที่ดินแปลงนี้ข้างหลังเป็นคลองเป็นสระน้ำขนาดใหญ่ ข้างหน้าเป็นถนนที่มัน คลุกกลุ่นไปด้วยรถ <laughs> พี่น้องเห็นไหมครับ เห็นสระน้ำไหม โอ้โหมันใหญ่มากเลยสระน้ำเป็นร้อยไร่อ่ะ โอ้โหสมัยก่อนก็ขุดดินไปถมไง มันก็เลยเยอะอ่ะ เดี๋ยวผมขออีกมุมหนึ่งครับ พี่น้องครับ Toy Kuwan มาอีกมุมหนึ่งของที่ดินนะครับสี่ไร่ ขาดหนึ่งงานนี่ดู ดู มันปรับระดับเรียบร้อย สวยมากเลย <laughs> โอเค วันนี้ขออนุญาตฝากพี่น้อง สองคลิปนะครับ แล้วยังไง วันพรุ่งนี้ คงจะมีคลิปมาฝากพี่น้องเรื่อยๆนะครับ รายงานจากที่สี่ไร่ขาดหนึ่งงาน ถนนกิ่งแก้วถนนกิ่งแก้วบางพลีตำลุ Toy Kuwan สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ